สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เมนูนี้อีกแล้วค่ะ ทานยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ ปลาอบหรือว่านึ่งปลานะคะ ผักสดค่ะ ไข่ต้ม แล้วก็แจ่วปลาร้าค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ปลาจ้าทุกคนวันนี้จะทำปลานะคะ นี่ก็ล้างทำความสะอาดบ้างแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปุยก็จะใส่ถาดอบนะคะ วันนี้ไม่ห่อตัวปลาห่อแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ก็จะเหมือนกับการนึ่งปลาค่ะ ดูปลาค่ะทุกคน เห็นไหมน่ากินไหมคะ อืม นี่ค่ะ เราก็จะทำแจ่วนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่เราจะไปย่าง อันนี้ย่างพริกก่อนนะคะ เพราะว่าเต็ม หม้อเต็ม นี่จ้า ย่างเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวปุยก็จะมา นี่ ลอกเปลือกข้างนอกออกเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นชุดสองที่จะไปย่างนะคะ นี่ มีหอมแดงกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศนะคะ นี่จ้า พริกหอมกระเทียมที่อบ เอ่อ ที่ย่างอีกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ <laughs> ลืมค่ะ เกือบไหม้ นี่ค่ะ ทุกคนเราก็จะโขลกพริกหยวกก่อนนะคะ นี่ วันนี้สิเฮ็ดแจ่วจ้า มา มาเด้อนี่ โขลกพริกหยวกก่อนนะคะ นี่ นี่จ้ะ พริกหยวกเนาะ โขลกไป พริกหยวกย่างแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะได้เพื่อเขาจะได้ไม่ยาวๆนะคะ เวลาโขลกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแจ่วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ใส่ต้นหอมผักชีปรุงรสน้ำปลาร้าน้ำปลา น้ำมะขามนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะทุกคนตำแจ่วเสร็จแล้วเราก็ จะใส่ ถาดพร้อมเสิร์ฟนะคะนี่ก็เป็นแจ่วที่เราโขลกไป เมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ปลาที่เราอบไว้นะคะก็เป็นปลานึ่งนั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นไข่ต้มเพิ่มเติมมาอีกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เมนูอร่อยๆนะคะนึ่งปลาจิ้มแจ่วไข่ต้มค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะมาทานข้าวกัน นะคะสวัสดีค่ะทุกคน